WARP Channel บ้านคือวิมานที่แสนสุข ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ก็ไม่อาจสุขใจเท่าอยู่บ้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากมีคนมายื่นข้อเสนอดีๆ ที่สูงกว่าราคาบ้านหลายเท่าล่ะครับ คุณจะตัดสินใจขายบ้านของคุณไหม และผมก็เชื่อเลยว่าคงมีหลายคนที่ตอบว่าไม่ เพราะทุกคนต่างก็รักบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่ ดังนั้นการจะย้ายออกหรือขายบ้าน มักเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากใจ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับบรรดาเจ้าของบ้านที่รักบ้านยิ่งกว่าชีวิตจนไม่ยอมย้ายไปไหน ส่วนจะมีใครกันบ้าง ก็ตามไปรับฟังกันได้เลยครับ หลู เป่าเฉิน ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านที่หัวแข็งอีกคนหนึ่งเลยล่ะครับ ที่ไม่ยอมทิ้งอพาร์ตเมนต์เก่าๆหลังนี้ แต่ล่าสุดสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานว่า อวสานบ้านกลางถนน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์การต่อต้านการเอารัดเอาเปรียบของภาครัฐ เมื่อบ้านสูง 5 ชั้นของตายายชาวจีน2คน ที่ปฏิเสธไม่ยอมให้รัฐบาลทุบบ้านทิ้งเพื่อสร้างถนน เนื่องจากค่าชดเชยการย้ายที่อยู่ที่รัฐบาลเสนอให้นั้นไม่เพียงพอ ด้วยเหตุผลนี้เอง จึงทำให้อพาร์ตเมนต์สภาพไม่สมบูรณ์หลังนี้ ยังคงตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางถนน ซึ่งแน่นอนเลยว่าสร้างความสงสัยให้แก่ผู้ขับขี่รถยนต์ที่สัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้เป็นอย่างมาก ว่าทำไมบ้านของพวกเขายังขวางทางการจราจรอยู่แบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นสองสามีภรรยาก็ยังอาศัยอยู่ในห้องด้านในสุดเพื่อความปลอดภัย แม้ว่าเหล่าเพื่อนบ้านบริเวณรอบๆจะย้ายออกไปนานแล้วก็ตาม หยาง ถ้าใครได้เห็นครั้งแรกก็อาจจะทำให้นึกถึงบ้านที่รอดจากสงคราม หรือระเบิดครั้งใหญ่ใช่ไหมครับ ซึ่งอาคารเดี่ยว 3 ชั้นแห่งนี้ ตั้งอยู่ในเมืองซีฉางของมณฑลหูเป่ย บริเวณใจกลางของสถานที่ก่อสร้างของสวนอุตสาหกรรมไฮเทค บ้านเดี่ยวที่ล้อมรอบด้วยกองดินที่เหลือจากการก่อสร้างหลังนี้ เป็นของบุคคลที่ชื่อว่าหยาง ซึ่งปฏิเสธที่จะย้ายในระหว่างการเจรจากับหน่วยงานของรัฐบาลในท้องถิ่นเป็นเวลาเกือบ 2 ปี ซึ่งในปี 2012 โดยหยางไม่สามารถตกลงค่าชดเชยการย้ายที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลได้ และหลังจากนั้นนักพัฒนาที่ดินก็ทำการตัดระบบน้ำประปาและไฟฟ้าของบ้านเขา เพื่อเป็นการเร่งกดดันหยาง ดังนั้นหยางและครอบครัวจึงย้ายออกไปชั่วคราว แต่เนื่องจากเหตุผลทางเศรษฐกิจในเวลาต่อมา ครอบครัวของหยางจึงย้ายกลับไปที่บ้านหลังเดิม รวมทั้งใช้เทียนและโคมไฟในการให้แสงสว่าง ในการใช้แทนไฟฟ้าแบบปกติอีกด้วยล่ะครับ อาคารมุมตึกมูลค่าหลักล้านดอลลาร์ มุมตึกอายุหลายทศวรรษแห่งนี้ ถูกซ่อนอยู่หลังป้ายโฆษณาย่านช้อปปิ้ง ซึ่งผู้ซื้อหลายคนอาจไม่เคยสังเกตเห็นเลย แม้ว่าห้างเมซี่จะเช่าพื้นที่ด้านบนอาคาร 5 ชั้นแห่งนี้ แต่มุมตึกนี้ก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของห้าง ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในร้านที่มีชื่อเสียงที่สุดในนิวยอร์ก ราวๆปี 1900 ห้างเมซี่ตั้งอยู่บนถนนเวสต์หมายเลข 14 โดยซื้อที่ดินในเฮลลันสแควร์เพื่อสร้างแหล่งช้อปปิ้งสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งทางห้างได้ทำข้อตกลงว่าจะซื้อมุมตึกที่ 34 และถนนบรอดเวย์ แต่เรื่องกลับพลิกผัน เนื่องจากอาคารที่อยู่บริเวณหัวมุมนั้นถูกซื้อไปโดยโรเบิร์ต เอส สมิธด้วยราคา 12 ล้านบาท เพื่อขัดขวางห้างเมซี่ไม่ให้เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งคาดว่าโรเบิร์ต เอส สมิธอาจจะเป็นคู่แข่งของห้างเมซี่มาก่อน บ้านกลางห้างสรรพสินค้า หลายๆคนอาจเคยเห็นข่าวนี้มาแล้วในปี 2006 ที่มีเรื่องราวคล้ายกับภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องอัพ ซึ่งเกิดขึ้นจริงในเมืองซีแอตเทิลโดยมีเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณยายเมดฟิลด์เขาเป็นผู้ปฏิเสธเงินจำนวน1ล้านดอลลาร์ที่มาขอแลกกับพื้นที่เล็กๆของบ้านเธอ เพื่อที่ผู้รับเหมาจะได้สร้างตึกได้เต็มพื้นที่ ซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธไปอย่างไร้เยื่อใยนักพัฒนาจึงไม่มีทางเลือกทำให้พวกเขาตัดสินใจสร้างตึกล้อมบ้านของคุณยายไว้แทน และเมื่ออัพฉายในปี 2009 เหล่าบรรดาแฟนหนังที่รู้เรื่องราวของคุณยายเมดฟิลด์ก็เอาลูกโป่งไปผูกไว้กับบ้านของเธอตามแบบในหนัง แต่น่าเสียดายที่เธอเสียชีวิตก่อนหนังจะฉายเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ด้วยวัย 87 ปี หลังจากนั้นคุณยายเมดฟิลด์ก็ได้ยกบ้านของเธอ ให้กับหัวหน้าผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างแบร์รี่มาติน ที่เป็นคนมาเสนอเงินให้เธอครั้งนั้นนั่นเองแหละครับ ซึ่งก็เป็นเพราะหลังจากจบปัญหาทั้งหมด ผู้รับเหมาคนนี้ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมคุณยายเมดฟิลด์อยู่บ่อยครั้ง จนทำให้ทั้งคู่มีความสนิทกันนั่นเอง Vera Coking ในปี 1961 โคกกิ้งและสามีของเธอ ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เซาท์โคลัมเบียเพลสเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนในช่วงฤดูร้อน ในราคา 20,000 ดอลลาร์ และในปี 1970 เธอได้ปฏิเสธข้อเสนอการซื้อของบ๊อบกุชชิโอเน่ที่เสนอเงินกว่า 1 ล้านดอลลาร์ เพราะต้องการจะสร้างคาสิโน ในปี 1978 บ๊อบได้เริ่มก่อสร้างโรงแรมและคาสิโนรอบๆบ้านเธอ แต่เพราะมีปัญหาในด้านการเงินทำให้ในปี 1980 การก่อสร้างก็ได้หยุดลงและรื้อถอนออกไป ในปี 1993 โคกิ้งได้ปฏิเสธข้อเสนออีกครั้งจากโดนัลด์ทรัมป์จนต้องเป็นเรื่องเป็นราวคดีความถึงฝ่ายกฎหมาย แต่ก็ได้ความช่วยเหลือจากสถาบันเพื่อความยุติธรรม จนผ่านคดีความมาได้ สุดท้ายในปี 2010 เธอก็ได้โอนบ้านให้กับลูกสาวของเธอ และในที่สุดบ้านหลังนี้ก็ถูกขายให้กับคาวไอคาน ผู้ถือหุ้นในทรัมป์เอนเตอร์เทนเมนต์และเจ้าของทรัมป์พลาซ่าในปี 2014 Austin Spriggs ตึกสถาปัตยกรรมเก่าแก่ขนาดเล็ก ที่แทรกอยู่กับตึกหลายแห่งใจกลางเมืองวอชิงตันดีซีตั้งแต่ปี 1980 แห่งนี้ เป็นของชายที่มีชื่อว่า Austin Spriggs โดยนักพัฒนาที่ดินใกล้เคียง ได้พยายามเสนอเงินเป็นล้าน เพื่อขอให้เขาย้ายออกจากบริเวณนี้ แต่เขาก็ได้ปฏิเสธและเรียกร้องเงินเพิ่ม หลังจากผู้เสนอราคาเงียบไป เขาจึงได้เปลี่ยนตึกเก่าให้เป็นร้านพิซซ่า และในที่สุดก็ต้องตัดสินใจขายตึกแห่งนี้ หลังจากถูกธนาคารขู่ว่าจะยึดทรัพย์มูลค่า 48 ล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าเกือบครึ่งหนึ่งที่นักพัฒนาได้เสนอให้เขาก่อนหน้านี้ สุดท้ายเขาก็ขายตึกนี้ไปในปี 2011 ในมูลค่า 24 ล้านบาทนั่นเอง บ้านสวนกลางสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่น ครอบครัวของทาคาโอะ ชิโตะปลูกผักอยู่ในสวนแห่งนี้มานานกว่า100 ปี ปู่ของเขาเป็นเกษตรกร พ่อของเขาจึงได้รับช่วงต่อ และณเวลานี้ก็เป็นรุ่นที่ 3 อย่างทาคาโอะที่จะต้องมาสืบสาน แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือ สวนที่เคยเป็นสวนหนึ่งในหมู่บ้าน 28 ครัวเรือน มีสวนไร่นาล้อมรอบ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางสนามบินนาริตะ สนามบินที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของญี่ปุ่น เครื่องบินจากทั่วโลกขึ้นลงติดกับสวนของเขาตลอด 24 ชั่วโมง มีทางเข้าออกทางเดียว คือต้องผ่านอุโมงค์ใต้ดิน สภาพแบบนี้ไม่ว่าใครก็คงทนอยู่ไม่ไหว แต่ไม่ใช่ทาคาโอะ ชิโตะที่ขึ้นโรงขึ้นศาลต่อสู้รักษาสมบัติของบรรพบุรุษแห่งนี้มานานกว่า 20 ปี โดยไม่ยอมรับเงินชดเชย 180 ล้านเยน ทาคาโอะต่อสู้ทางกฎหมายอยู่หลายยก โดยเขาไม่ยอมให้ทางการบังคับยกที่ดิน ซึ่งเป็นที่ของตระกูลทำสวนยาวนานมากกว่า100 ปี จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของสิทธิพลเรือน ทำให้อาสาสมัครและนักเคลื่อนไหวหลายคน ถึงกับต้องเข้ามาเป็นแรงสนับสนุนเลยล่ะครับ Spiegelhalters Jewellers ร้านขายนาฬิกาและเครื่องเพชรสัญชาติเยอรมัน เปิดบริการตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1892 ในย่านลอนดอนอีสต์เอนด์โดยใน 35 ปีให้หลังมานี้ วิกแฮม ห้างสรรพสินค้าขนาดเล็ก ต้องการพื้นที่บริเวณนั้นเพื่อขยายร้านของตัวเอง แต่สปีเกลฮาลเทอร์ปฏิเสธที่จะย้ายออก ทำให้ห้างต้องบีบโดยการสร้างตึกแถวประกบ แต่ด้วยความเข้มแข็งและหัวรั้นนิดๆสไตล์เยอรมัน สปีเกลฮาลเทอร์จึงยืนหยัดอยู่มาได้ถึงปีคริสตศักราช 1982 ยาวนานกว่าตอนที่วิกแฮมปิดตัวลงในปี 1960 ปัจจุบันสปีเกลฮาลเทอร์ถูกขายให้กับ Resolution Property โดยมีการวางแผนจะทุบตึกทิ้ง แล้วทิ้งให้เป็นช่องว่างโล่งๆ ซึ่งก็มีแรงค้านจากคนอังกฤษหลายกลุ่ม ที่รณรงค์ให้เก็บตึกนี้เอาไว้อีกด้วยล่ะครับ 2 บ้านกลางทางด่วน 360 องศา หนังสือพิมพ์ People Daily ของจีน รายงานข่าวครอบครัวที่หัวดื้อที่สุดแห่งเมืองกวางโจวที่อยู่ในมณฑลกวางตุ้ง โดยพวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์สูง 8 ชั้น และไม่ยอมย้ายออกไปไหน เมื่อทางการของรัฐบาลได้เข้ามาพยายามเกลี้ยกล่อม พร้อมกับเสนอเงินชดเชย เพื่อขอใช้พื้นที่ตรงนี้สร้างเป็นถนนหลวงและทางด่วน จนปัจจุบันตึกหลังนี้ถูกโอบล้อมไปด้วยถนนกว่า 5 สาย จริงๆ แล้วนะครับ ตึกหลังนี้ควรถูกทุบทิ้งไปเมื่อหลายปีก่อน แต่นางเมิ่งหลี่เซียและสมาชิกครอบครัวของเธออีก 7 คน ซึ่งมาอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่การสร้างอุโมงค์ถนนในพื้นที่ที่ใกล้กับบ้านของเธอ เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี 2008 โดยในช่วงปีแรกๆของการก่อสร้าง พวกเธอต้องสู้กับบริษัทก่อสร้างที่คอยมาเสนอเงินชดเชย เพื่อให้พวกเธอย้ายออกไปพร้อมกับผู้อาศัยคนอื่นๆในตึกสีเหลืองแห่งนี้ แต่สุดท้ายคนอื่นๆก็ยอมรับเงินชดเชยและย้ายออกไปหมด คงเหลือไว้แต่ครอบครัวของนางเมิ่งเท่านั้นที่ไม่ยอมย้าย บ้านกลางถนนหลวงในจีน บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านตะปูในประเทศจีน เพราะเจ้าของไม่ยอมรับการถูกเวนคืนที่ดิน และปัญหาเรื่องการตกลงค่าชดเชยกันไม่ได้ สถานีโทรทัศน์กวางโจวได้เผยแพร่คลิปบ้านชั้นเดียวที่มีพื้นที่ 40 ตารางเมตร ถูกโอบล้อมด้วยสะพานทางหลวง 4 เลนในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน โดยเจ้าของบ้านที่ชื่อว่าแซ่เหลียง เขากล่าวว่าไม่ยอมย้ายออก เพราะรัฐบาลหาที่อยู่ใหม่ในทำเลที่ตนต้องการไม่ได้ และเขาก็มีความสุขดีที่อาศัยอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบนี้ อีกทั้งเขาก็ไม่สนใจว่าชาวบ้านจะคิดอย่างไรด้วย ถึงแม้คนอื่นจะคิดว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดี แต่ตนคิดว่าตรงนี้แหละเงียบสงบ มีอิสระและสะดวกสบาย ทางด้านเจ้าหน้าที่อ้างว่าได้เสนอแฟลตหลายแห่งให้นางเหลียงเลือก และมีเงินชดเชยให้อีกจำนวนหนึ่ง แต่นางเหลียงกลับปฏิเสธข้อเสนอนี้ทั้งหมด ส่วนแหล่งข่าวอีกคนหนึ่งซึ่งให้สัมภาษณ์กล่าวว่า นางเหลียงอ้างว่ารัฐบาลเสนอที่พักอาศัยใหม่ให้ตนอยู่ติดกับโรงเก็บศพ และนี่จึงเป็นสาเหตุที่อาจทำให้นางเหลียงไม่ยอมย้ายนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรทางการก็ได้มอบข้อเสนอเพิ่มเติมให้นางเหลียงหลายอย่าง จนแล้วจนรอดก็ไม่เป็นผล การเจรจากับนางเหลียงดำเนินเนิ่นนานมากว่า 10 ปี จนทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลก็จนปัญญา รัฐบาลเลยตัดสินใจออกแบบสร้างสะพานล้อมบ้านของเธอไว้อย่างนั้นซะเลย อย่างไรก็ตามรัฐบาลเองก็ยังคงหาทางติดต่อกับนางเหลียงอยู่ตลอด เนื่องจากว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธอนั่นแหละครับ เพื่อให้เธอย้ายออกไปในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ให้ แม้ว่าสะพานจะสร้างเสร็จไปแล้วก็ตาม